최선의 모든 걸 퍼붓게 어제 Talk to me 지금 기
ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุง ช่องนี้นะคะ ช่องนี้เป็นช่องกินนะคะ วันนี้เราก็มากิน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 กันอีกแล้วจ้า เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ ต้องของแซ่บของนัวแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดนัวนัวต้องช่องนี้เลยค่ะ วันนี้เรามากิน somtam กันอีกแล้วนะจ้าวันนี้เป็นทุกคนเป็นตำถั่วค่ะ วันนี้เป็นตำถั่วนะคะเอ่อมีเห็ดหูหนูนะคะ ทุกคนเห็ดหูหนูนี่ ที่เราไปล่ากันมา ที่แม่จ๋าไปล่ามานะคะ ที่เป็นเห็ดแช่แข็งเอ่อเอ่อด้วยความหนาวนะคะ เห็ดมันก็จะแบบแข็งโป๊กเลยนี่นะคะ วันนี้เรามาจัดการสังหารอัญเชิญลงท้องของเราในวันนี้นะคะ เป็นถั่วนะคะทุกคนแล้วก็เป็นหมึกสายค่ะ หมึกสายเนาะจิ๋วหลิวจิตลิดนะคะ มีหน่อไม้นะคะ วันนี้มาทุกคน เรามาลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวล่องคอกันนิดนึงนะจ๊ะชื่นใจ มาลุยกันเลย มามาจ้า ใครอยากแซ่บใครอยากนัวมาเลยจ้า ช่องนี้เลยนะ อืม อืมเห็ดหูหนู เมนูลดความอ้วนอีกแล้ว <laughs> เรามาลดความอ้วนแบบเต็มถาดกันอีกแล้วจ้ะอืม ปิดสาย หน่อไม้นะคะ เอาปากรั่ว <laughs> เมนูลดความอ้วน ไม่มีแป้งนะ อืมได้กินของที่อร่อยของที่เราชอบนะคะ มีความสุขนะคะ คนเราก็ชอบแตกต่างกันไปเนาะ เดี๋ยวซดน้ำซุปก่อน อืม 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 เผ็ดแล้ว อืม เห็นหน่อไม้แล้วอยากกินปลาร้าสับ ของโปรดอีก ปลาร้าสับ ไม่ได้กินนานแล้ว เผ็ดแล้ว เผ็ดเผ็ด เริ่มจะยิ้มไม่ออกแล้วเผ็ด โชว์ เฮ้ย โอเคค่ะ อิ่มมากแล้วก็เผ็ดมากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามากิน somtam กับแม่จ๋าในวันนี้ แล้วอย่าลืมนะคะ เรามากินด้วยกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเผ็ดมากเลย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย